Three, two, one.
ไหม
เขา
วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันนะคะ
เที่ยวภูเขา
ไปเที่ยวภูเขาเหรออุ้ยแล้วเราไป ที่จังหวัดอะไรคะ
ไม่ไหว
สระบุรี
ไม่น่าเลย
โอเค
ไปกันเลย
ไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆใช่ไหมคะ
เจ๊แจ๊
โอเค บ๊ายบาย นี่เราถึงที่พักแล้ว วันนี้เราพักกันที่ ฮันนีมูนแคมปิ้งเขาใหญ่กันค่ะมา เราจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ ของเราว่า จะสวยขนาดไหน นี่ เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้ที่ลองเข้ามาเช็คอินใช่ไหมคะ เราเจอเหมือนแบบว่าที่พักของเราอะอยู่ใกล้กับลำธารด้วยแต่เราไปดูกันนะคะว่าห้องพักของเราอ่ะจะอยู่ติดลำธารหรือเปล่า หรือว่าที่พักของเราอ่ะอยู่ติดลำธารหรือเปล่า นี่แค่ทางเข้ามาอุ้ยมีจุดถ่ายรูปสวยๆด้วยชิคๆเลย ดูสิอ๋อเป็นแนวแคมปิ้งสวยๆ นี่ฮะจุดถ่ายรูปเราที่หนึ่งนี่ มีจุดแคมปิ้งนี่มาเช็คอิน โอ้ เป็นไงที่พักของเราสมชื่อว่าแคมปิ้งจริงๆ เอ๊ะ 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 นี่ใช่ไหมเหมือนที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าที่พักของเราอยู่ติดลำธาร นี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึง ก่อนที่จะไปดูห้องพักนะคะ นี่อุ้ยมีลำธารสวยๆเลย อุ้ยน่าพาน้องบะหมี่มาเล่นน้ำมากเลย ถึงน้ำมันจะน้อยแต่ว่า น่าจะเล่นได้อยู่นะ อุ้ยนี่มีลำธารด้วย นู่นเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าไป อันนี้นะคะ ห้องพักของเรานะคะ เป็นแบบกระโจม ใช่ไหมเขาเรียกกระโจมเนอะเออเรียกกระโจมแล้วกัน อ่า เป็นไง ของเรานะคะที่พักของเรานะ ก็จะมีเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะตอนอาหารเย็นนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำอัดลม แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะ วุ้นวุ้นอะวุ้นวุ้นอะอุ้ยบุฟเฟ่ด้วยนะแบบไม่อั้นเลย นี่ อะไร นี่แคมปิ้งของจริง อันนี้คือจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็จุดบริการเครื่องดื่ม แล้วก็ของทาน มีไอติม มีขนมให้ทานเล่นแบบฟรีไม่อั้นด้วยนะ อุ้ย นี่มีชิงช้าด้วยก๋วยเป หรือว่าจะเราจะมาเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆก็ได้ เอ๊ะหรือว่าข้างหลังจะเป็นลำธารนะ เดี๋ยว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 ขอดูก่อน อุ้ยค่ะเป็นลำธารด้วย อืม นี่มีลำธารให้เดินลงไปถ่ายรูปแบบ ให้บะหมี่เล่นน้ำด้วยนะ ดูสิ ดูสิ โอ้ย อุ้ย น้ำใสมาก ถึงน้ำจะไม่ค่อยเยอะ นี่น้องบะหมี่ของเรามาแล้ว บะหมี่คะ นี่มีน้ำทานด้วย น้องหมี่เล่นน้ำไหม ดูเล่นไหม โอ้ย ป่าป่าเดี๋ยวเราไปดูห้องกันห้องนอนกันดีกว่าปะ ป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนอีกทีกันนะคะ ไหนน้องมีอยู่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ ฮันนีมูนแคมปิ้งใช่ไหม ไปพาไปเข้าห้องกันดีกว่า อืม มีสระให้น้องบะหมี่ด้วยเว้ยใช่ไหมคะ อุ้ยมีอ่างให้น้องบะหมี่ด้วยไปเข้าห้องกันดีกว่าไปฝนลงฝนลง ไปไปฝนตกฝนตกฝนตก
เข้าห้องพักกันเลย
ใช่ไหมโอเค อืม
แคมปิ้งแคมปิ้ง
ฮันนีมูนแคมปิ้ง ว้าว ห้องพักใหญ่จังเลย เฮ้ยเต็นท์แอร์ด้วย
เตียง
นี่น้องมีชอบเลยใช่ไหม บะหมี่ชอบไหมคะ ชอบน้องมีนอนตรงไหน
มีอะไรบ้างคะ ดูซิมีอะไรบ้าง
ไหนดูซิมีอะไรบ้างไหนดูซิ
สิ่งอำนวยความสะดวก
ไหนมีอะไรด้วยอู้ มีช้างเหรอ <laughs> ช้างคืออะไรผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะลูก อืมไหนนี่มีอะไรด้วยอู้มีที่นั่งให้น้องบะหมี่ด้วยเหรอคะ โอ้ย เออ <laughs> เตียงนุ่มไหมคะลูก โอ้ยนี่มีมีนี่มีอะไรด้วยเนี่ย มีอะไรด้วยนู่น นู่นนู่นโอ้มีกระจกมีขนมด้วยนะมี
นี่นี่นี่ โอ้
ว้า วขนมอะไรเอ่ย
เล่
เอ่อน้องบะหมี่ชอบไหมคะ อืม นี่มีลำโพงให้ด้วยนะ นี่มีลำโพงมาเชล นี่แล้วก็มีโปรเจคเตอร์เอาไว้สำหรับดูหนังด้วยใช่ไหมคะ น้องหมีเอาไว้ดูการ์ตูนด้วยใช่ไหมคะ เอาไว้ดูอะไรนะน้องบะหมี่ Channel ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ
รีวิวหน่อยน้องมี Channel
อืม
ก็จะดู
อ๋อดูน้องหมีการ์ตูนด้วยใช่ไหมคะ
นี่อะไร
หืม
นี่อะไร
จอโปรเจคเตอร์ค่ะ
นี่ ปอโปรเจคเตอร์ค่ะ เอาไว้ดูน้องบะหมี่ Channel นี่แม่จ๋าเจออะไรด้วยนะ รู้ปะ นี่
อะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ bath bomb
อืมเอาไปเล่น
เดี๋ยวเราไปเล่นในสระว่ายน้ำกันโอเคไหมคะ
ไปเล่นอ่างน้ำกัน
อุ้ย
วันนี้อะไรอ่ะ
นี่อ๋อมีการต้มน้ำร้อนด้วยนะลูก
อันนี้อะไร
มีขนม อันเนี้ยเขาก็ในร้านเออในที่พักนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบว่าขนมบุฟเฟ่ด้วย อืม ค่ะ นี่มี welcome drink มาเสิร์ฟด้วยค่ะ อืม อืม หายน้ำส้มคั้นสดๆเลย นี่สู้กับไอ้ ส้มสวยๆเลยนี่ แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ให้เด็กน้อยด้วยใช่ไหมคะน้องมี เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของที่พักกันนะคะ
หนังไงคะลูก
อืมน้องว่าหมีเล่นอะไรคะ
เล่นนะ
เล่นน้ำอุ้ยมีบาร์บอมด้วยอุ้ย แม่ขาเล่นด้วยได้ไหม ได้ไหม ได้เหรอ อืม น้องไม่มีไอติมไหมคะ นี่ อ่า ไอติมอร่อยไหมคะ
เราอยู่ที่ไหนนะคะ ฮานีมูนแคมปิ้ง
ใช่ไหม
พูดพูดสิ
อืม ใช่ค่ะอืมโอ้ อืมมีมาร์ชเมลโล่ด้วยเหรอ
กินน้ำส้มไหมคะ
อืม เอาน้ำส้มไหมคะ เอาไหม หรือเอาอะไรดีคะ เอามาร์ชเมลโล่อะคะ ได้เลยอ่ะหยิบเลยค่ะ หยิบได้ไหมคะ อืม
เก่งค่ะ
อืม นี่ ตอนเย็นนะคะ ที่เราบอกว่ามีหมูกระทะแล้วก็มีวุ้นวุ้นนะ นี่เราก็มาน้ำแข็งได้เลย น้ำแข็งเขาจะเต็มมาก มีถังมีแก้วให้ด้วย อืม อืม ได้เลยครับ อืมโอ้ยเขาทำอะไรอาหารน่าทานมาก น้องบะหมี่ซื้อไอติมมาครับ น้องบะหมี่เอาไอติมไหนดีครับ
นี่ครับ
นี่บะหมี่ครับ ไอติมรสอะไรดีครับ
เอาแล้วนี้ครับ
เอาช็อกโกแลตนะครับ นี่ฟรีทั้งตู้เลยครับ ไม่ต้องซื้อเลยครับ นี่อึ๊บอ่ะครับ
นี่ครับ
อันนั้นมันช็อกโกแลตเอ็มน้ำกาแฟครับ อันนี้ครับช็อกโกแลตครับ โอเคครับ นี่ น้องหมีครับ ไปไหนต่อดีครับ กินไอติมมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวแม่จ๋าขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่มีน้ำให้กินด้วยครับ อืม ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ นี่ไลน์บุฟเฟ่ของเราตอนเย็นค่ะ อืม อืม อืมอ้าย น่าทานมาก อืม นี่ทานได้ไม่อั้นเลยนะคะ อืม นี่เรามีนี่ด้วยที่บะหมี่ชอบ นี่ป๊อปคอร์น นี่ อ่ะนี่อะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวจะมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ เดี๋ยวเขาเอาเฟรนช์ฟรายมาให้เราด้วย นี่จักรยาน เขาไปเล่นอะไรกันพ่อลูกไปดูสิ เล่นอะไรกันอะ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดู
น้องหมีพ่อจ๋าทำอะไรอะ
ว่าอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยพ่อจ๋ายิงธนู
มาดูเร็ว
พ่อจ๋าให้น้องหมีไปยืนถือลูก ลูกแอปเปิลได้ปะ
ได้ ยิงถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ให้ ยิงถูกลูกไง ได้ปะให้น้องหมีไปยืนเป็นเป้าได้ไหมคะ พ่อจ๋าเป็นปะเนี่ยอุ้ยมี
เป็นไงเป็นไงโอุ้
อ ยพ่อจ๋ายังเก่งเลย
โอ้ เก้าแต้มด้วยโถ
อุ้ยพ่อจ๋าเก่งปะ เก่งปะ
เก่งไหมเก่งไหม
พ่อจ๋าเก่งไหมคะ ฮะ ไหนดูทรงพ่อดิ โอ้โหย
ธรรมดา
โอ้ย อืมนี่ นี่น้องหมีชอบมา นี่น้องหมีได้มีพื้นที่วิ่งด้วย พื้นที่วิ่งเขาเยอะมาก
เอาแนวตั้ง
โอ้แป๊บนึง อืม ภาพกลางคืนของเรานะคะค่ำคืนนี้ อืม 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 ขา ฮะ ฮะ น้องมีเปิดอื้อเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่จ๋าถ่ายบริเวณรอบๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ โอเคไหม โอเค โอเค ไปเดี๋ยวพาเด็กไปย่างมาร์ชเมลโล่กันนะคะ ไป อืม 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 จะถึงไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย เอา
ตรงนั้นมันมีมดนะ
เออลองมดนะ
มี เราไปย่างมัชเมลโล่กัน
ไป ไปย่างมาร์ชเมลโล่กันค่ะไป
เร็ว
มดมดมดนะมดนะ ไป นั่งกับพ่อก่อน นั่งกับพ่อก่อน
ไปมันเอง
นั่งกับพ่อก่อน นั่งกับพ่อก่อนนะ อืม อืม มีย่างมาร์ชเมลโล่ไหมคะ น้องมี เอาช้อนไอช็อกโกแลตด้วยไหม โอเค เดี๋ยวให้พ่อจ๋าทำให้นะ มันร้อนนะ โอเคไหม
อังเกอร์ฟิล์ม
น้องทำเองไม่ได้นะคะ
แสงสวยมากเลยอะ
อืม ทีละชิ้นทีละอันพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ตัวย่างไหม
มาย่างมาเมโล่กับแม่มา มา มานั่ง อืม อืม พ่อขาย่างมาเมโล่ให้แล้ว อืม อืม โอ้พ่อขาย่างมาเมโล่ให้แล้ว
แบบนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ ต้องย่างแบบนี้ค่ะ ไปไว้ใกล้มากไม่ได้นะคะ
ทำไม
เดี๋ยวมันจะร้อน แล้วมันก็จะไหม้ค่ะลูก
อ้า
เอาเดี๋ยวรองเท้าก็เข้าหนะเข้าไฟหรอก
ว
อืม
มาเร็วอ่ะ
เฮ้ยร้อนนะ
มา
ได้เหรอ น้องมีทำได้เปล่า
เร็วเร็ว มายืน
อ่าอ่ามา ได้ไหม
ร้อนไหมคะ
ร้อนไหม ร้อนนะคะ โอเค ใส่รองเท้าให้เรียบร้อย อืมถอยมาถอยมา
เต็มหน้าแล้ว
ร้อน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 พอก่อน
เออเต็มหน้าเยอะเหรอ อร่อยไหม ไหนมา เราไปย่างมาเมโลมาอร่อยไหมคะ
ไม่ไหว
ไม่อร่อยเหรอ <laughs> ไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนยืดยืดยังไหนมาเมโลยืดยืดยัง มาเมโลกรอบไหม กรอบปะ กันไหนนะกันมาเมโลอุ้ยแซ่บไหม <laughs> อุ้ยช็อกโกแลตอุ้ยเขามีช็อกโกแลตให้ด้วยเหรอ ใช่ไหม อืม เด็กเล่นเหรอคะ
นั่นเลย
ตรงนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
ถ้าพี่เบอร์
ฮะ
ถ้าพี่เบอร์อันเนี้ย
เหรอ
ว่าพี่เบอร์
อ๋อที่ยิงปืนเหรอ
เรียกเล่นนะ
ได้เลย
เล่นเล่นของเด็กอันนี้
ใช่ไหม อันนี้ของเด็กเหรอ
เล่นของใครอ่ะ
อันนั้นของผู้ใหญ่อะค่ะ
อันนี้ของใคร
นี่ของเด็กอะ
นี่ของ
อุ้ย <laughs>
ไม่เล่นเลย
เออ มันหล่นเลยอะ
ไม่ใคร
น้องมีปลาเป็นเปล่า อุ้ยเออเก่งจังเลยอะไหนไปอีกไปอีกไปอีกเอ้ยเอ้ย เอาเท้าเปล่าดิเอ้ย เอา <laughs> เอ้ย เอา <laughs> โดนเปล่าโดนเปล่าอุ้ย ไม่เข้าเป้าเลยสักอัน เอาใหม่ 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 อันนี้ของเด็กครับ อุ้ย อันนี้ของผู้ใหญ่ครับ เอามีปลา เอ้ย <laughs> ไม่โดนเลย เอ้ย เอา <laughs> ปลายังไงเนี่ย เอ้ย เอา เอาให้ปลาลงป้ายนะ เอ้ย <laughs> ได้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย เอา <laughs> เมาปะเนี่ย จ้ะได้ไหมคะ มีปลาได้ไหม ดึงได้ไหม มาดึงกันเฉยเลยเหรอ โอเค เก่งมาก จ้ำอุ้ย <laughs> ได้ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย เอ้ยโอ้เก่งจัง หนึ่ง สองสามอุ๊ <laughs> ปลาพื้นเหรอลูก เอ้ย เอา หนึ่งสองอุ้ยอุ้ย เอาอย่าถึงแล้วเหรอ เออ <laughs> ปลายังไงให้หล่นข้างหลังเอ้ย <laughs> ปลาอะไรอ่ะ หนึ่งสองอุ้ย ได้ไหมหนึ่งสองสามโอ้โหเกือบได้ อุ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสามอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเอ้า หนึ่งสองสามโอ้โห เก่งจังเลยเย่เย่ไหนแม่จ๋ามาดูนี่น้องมีได้กี่คะแนนเนี่ยโอ้โห อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันดับเท่าไหร่สี่เหรอใช่ไหมโอ้โหแต่จ๋ามารู้สึกไอ้จุดแดงมากเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหอันนี้ก็
แข่งกันนะนี่นะคะ
โอ้โหวิ่งแข่งเลยโอ้โหโอ้ยแม่จ๋าวิ่งไม่ทันแล้วอย่าลองล้มนะคะโอ้ยแม่จ๋าวิ่งไม่ทันแล้วโอ้ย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 แม่จ๋าวิ่งไม่ทันน้องบะหมี่แล้ว โอ้ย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 แม่จ๋าวิ่งไม่ทันแล้วค่ะ โอ้ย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 แม่จ๋าวิ่งไม่ทันแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่จ๋าวิ่งไม่ทันแล้วรอแม่ขาด้วยโอ้ยโอ้น้องมีถึงก่อนแม่อีกอะ มีเก่งจังไหนมันทำได้ไหมคะแม่จ๋าช่วยไหม
ด้วยค่ะ
ได้ไหมหนึ่งอึ๊บหนึ่งสองสามเอออุ้ย แข่งมาแข่งมาแข่งได้ไหมแม่จ๋าช่วยไหม อุ้ย นั่งดีๆนะ เอา เออขาถึงไหม
ไปวิ่งแข่งกันหนึ่งสองสาม
ไปวิ่งแข่งเลยเหรอ โอ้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 ใครถึงพ่อก่อนคนนั้นชนะเอาไหม อุ้ยอุ้ยแม่จ๋าจะวิ่งแล้วนะ อุ้ยแม่จ๋าวิ่งแล้วนะ แม่จ๋าวิ่งแล้วนะ แม่จ๋าวิ่งแล้วนะโอ้ยพ่อจ๋าอยู่ไหนนะ พ่อจ๋าอยู่ไหนนะ โอ้ยเอ้าเอาไม่ถึงพ่อก่อนเลยเหรอ
เอาไงเอาไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พอแล้วพอแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปไหนดีอะด่าพ่อเถอะ
ตรงนั้นมันมีมดนะ
อืมเดี๋ยวมดมันกัดนะพอแล้วเอาตรงนี้แหละแบบตรงนี้แหละมาวิ่งมาหาพ่อกันดีกว่าหนึ่งสองสามไปถึงพ่อก่อนคนนั้นชนะแล้วลูก
พอแล้ว
ก็แม่มาช้า
พอ พอแม่มาเช้าเหรอ
แม่
ทำไมเขาไป
เออ
เอา
กันหมดแล้ว
แม่จ๋าเสียใจอื
ใหม่ใหม่ แม่
ม
จะเป็นอะไร
เออแม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ อู้ขอโทษค่ะ
ใครไปถึงพ่อก่อน
อ่าพอแล้วป่ะนั่งพักผ่อนนะแม่จ๋าเหนื่อยมากเลย
ฮะ
โอเคไหม <laughs> ไปไปนั่งพักก่อนลูก
ไปเล่นกัน
ก่อนไหมครับ ทำนี้ด้วย กดไลค์บอกฝากรีวิวก่อนเร็ว นี่น้องรีวิว
อร่อยไหม
ฝากไอ้นี่ยืนยืน
ไปไปไป จะไปบ้าน
ของห้องเรา โอ้โห ใครนะคะที่กำลังมองหาที่พักเขาใหญ่นะคะ ที่เดียวแบบจบครบหมดเลยเราแนะนำที่นี่เลย Honeymoon Camping ค่ะนี่ที่พักนะคะก็จะมีทั้งอาหารเช้าอาหารเย็นพร้อมเครื่องดื่มให้เลย นี่เครื่องดื่มนะคะก็จะมีเป็นในส่วนของน้ำอัดลมโออิชินะคะบริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้ก็จะมีทั้งไอศครีมป๊อปคอร์นด้วยนะที่บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ในส่วนของอาหารเย็นค่ะก็จะเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะแล้วก็เอาใจสายแอลด้วยนะ ทางโรงแรมนะคะ เขาก็จะมีเป็น list รายอาหารมาให้ค่ะของอาหารเช้า เราก็สามารถเลือกเองได้นะคะ ภายในที่พักนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้เราได้ร่วมสนุกกันก็คือยิงธนูปาเป้านะคะ อันนี้ก็เหมาะกับเด็กมากเหมือนกัน เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่อันตราย แล้วก็มีปั่นจักรยาน เล่นกองไฟแล้วก็ปิ้งมาร์ชเมลโล่ค่ะ หรือว่าเรามาดูหนังกลางแปลงกันก็ได้นะคะตอนกลางคืน น้องว่ามีไปไหนคะ
ไปเล่นเกิน
จะเล่นยิงปืน ไหนอะนะหาแม่ค้าหน่อยสิ <laughs> ตื่นมาก็เล่น เล่นเลยเหรอ อืม หยิบถึงเปล่า อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้ โอเคไหมคะ <laughs> แม่ค้าหยิบให้นะ ทำไมกัน
เจ็ด
ขอบคุณค่ะ อืม เอ้า <laughs> น้องมีทำยังไงเล่นเป็นเปล่า เอ้ย <laughs> หนึ่งสองสามอุ้ยหูเก่งจัง หนึ่งเอ้ย หนึ่งสองสาม อู้เก่ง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  นี่อาหารเช้าของเรา
น้องว่ามีกินอะไรคะ
ว้า
กินเลยค่ะ
ว
น้องว่ามีโหไข่ดาว
น้องว่ามีกินอะไรคะ มีไข่ดาวเหรอ มีซีเรียลด้วยนะลูก เอาเอาน้องบะหมี่เอาซีเรียลด้วยไหมคะ เอาไหม
ไม่ กิน
ได้เลย
จัดเลยค่ะ
เอา
โอเค น้องบะหมี่บอกเพื่อนๆก่อนว่าเดี๋ยวน้องบะหมี่ขอทานข้าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวทานข้าวกันนะจ๊ะนี
นี่่กินอะไรดีคะ
รีวิวให้หน่อยค่ะ
มีอะไรบ้างคะไหนน้องบะหมี่รีวิวได้ไหมคะ อู้
อันนี้อะไรคะอันนี้
แฮมเหรอคะ ใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวกอ
อืม
ไส้กรอกและอะไรอีกคะ
ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ ไม่ต้องถือ <laughs> อ่ะช่วยช่วยให้พ่อให้หน่อยค่ะพ่อค่ะอ่ะ นะคะ โอเค น้องบะหมี่ทานข้าวก่อนนะคะ บอกเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ยิ้มให้ยิ้มให้กล้องด้วยค่ะ
ถ่ายคลิปปีใหม่นะคะ
อ๋อเดี๋ยวน้องเมย์ถ่ายคลิปให้ใหม่ใช่ไหมคะ
อย่าลืมไปกดอะไรคะ
โอเค
กดไลค์
กดติดตาม ช่องน้องอะไรคะ
มามี
มะหมี่
น้องบะหมี่อะไรคะ
น้องมะหมี่อะไรคะ
น้องว่ามีคลิปแล้ว
เออโอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs>
<laughs>